สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา อ่ะคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าผักสลัดรากเน่าในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผักสลัดรากเน่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับ ช่วงฤดูร้อนซะส่วนใหญ่ แต่ช่วงนี้สำหรับเพื่อนๆคนใดที่เจอผักสลัดรากเน่า มันมีไม่กี่สาเหตุหรอกครับที่ทำให้ผักรากเน่าในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ มาดูครับแล้วไปปรับใช้ขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่ะให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยครับตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น กล้องผมก็ไม่ค่อยชัดหรอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูผักสลัด รากเหลืองในช่วง ฤดูปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ ถ้าฤดูร้อนเนี่ยผักสลัดรากเหลืองก็จะเป็นเพราะว่าอากาศ ร้อนน้ำในรังร้อนรากก็จะเหลือง ส่วนฤดูฝนเนี่ยฝนตกไม่ได้มีพลาสติกคลุมเหมือนของผมเนี่ย แล้วน้ำเต็มรัง รากก็จะเหลือง แต่ช่วงเนี้ยถ้าของเพื่อนๆรากเหลือง สาเหตุอย่างแรกเลยก็คือน้ำเป็นฝ้า อันนี้ก็ไปดูนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ถ้าน้ำเป็นฝ้าก็ใช้ฟองน้ำ ปาดฝ้าออก แค่นั้นครับ ถ้าเราตักก็ได้ แต่เวลาเราตัก ฝ้ามันจะแตก มันทำให้ฝ้าออก น้อยกว่าการใช้ฟองน้ำปาดออก ส่วนเพื่อนคนใดอยากดูวิธีการใช้ฟองน้ำปาดออกก็พิมพ์คำว่า วิธีตัก ฝ้าออกจากผักสลัด ในช่องของผมก็ทำคลิปไว้อยู่ครับ รายละเอียดก็มีอยู่ในนั้น ก็ไปเปิดดูเป็นแนวทางได้ ผักตรงนี้ต้นเล็กๆครับ เพราะว่า ต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ตอนเช้าผมยังไม่ได้ตัดหญ้าฝั่งนู้น ผมก็ทำคลิปตรงนี้ดีกว่า อันนี้รากยังขาวอยู่ นะเหตุผลแรกก็คือ น้ำเป็นฝ้า ส่วนใหญ่จะเกิดกับน้ำประปาครับ เป็นฝ้า คือต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ย ผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำครับ ไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย ผมเติมปุ๋ยรอบเดียวก็เก็บผักขาย อันนี้ก็คืออย่างแรกเลยก็คือฝ้า อย่างที่สอง ปลูกลงกล่องจริงได้สัก สามสี่ วันแล้วรากจะค่อยๆเหลือง ค่อยๆดำตาย ตรงนี้เกิดจากต้นไซส์น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเดินมาดู ส่วนต้นเล็กที่เป็นเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ย การเป็นเพราะว่าปุ๋ย นี่ฮะ ต้นไซส์นี้ ผม ต้นอายุ ไซส์เนี่ยผมก็ปลูกแล้วแหละฮะ บางทีไม่มีมีมีเวลาต้นไซส์นี้ผมก็ปลูก นี่ต้นไซส์นี้ฮะ แล้วเราปลูกกัน แล้วก็รากค่อยๆเหลือง รากจะค่อยๆเหลืองดำแล้วก็ตาย รากฮะ แต่ว่าต้นไซส์นี้เนี่ยฮะ ถ้ารากเหลืองไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแทงรากออกมาใหม่ แต่มันจะชะงักการเจริญเติบโตประมาณ สามสี่ วัน ซึ่งผักสลัดชะงัก สามสี่ วันเนี่ย ของคนอื่น สามสี่ วันที่ไม่ชะงัก มันจะโตต่างกันอย่างเห็นได้ชัด อย่างเพื่อนหลายคนอาจจะถามว่า โอ้ สิบสี่ วัน สิบหก วัน สิบแปด วัน ยี่สิบ วัน ทำไมของคนนั้นโตคนนี้โต เพราะว่าในส่วนตรงนี้ถ้าเราไปปลูกกล่องจริงแล้วจะอยู่รากเหลืองตายเนี่ย เพราะว่าเราอนุบาลเนี่ย การอนุบาลของเรากับการปลูกกล่องจริงเนี่ย ผมจะใช้อัตราปุ๋ยเท่ากันเลย เพราะว่าเวลาย้ายออกไปเนี่ยเขาไปเจอปุ๋ยเท่ากัน แต่ปริมาณพื้นที่มากกว่าเขาจะโตทันที ถ้าเราอนุบาลปุ๋ยน้อย และมาโดนตรงนี้ปุ๋ยมากกว่า แน่นอนครับ บางทีผักมันปรับตัวไม่ทัน ปรับกับสภาพปุ๋ยไม่ทัน มันก็ทำให้รากเหลือง แล้วก็ค่อยขาดไป แล้วก็จะแทงรากใหม่ ก็จะเสียเวลาไปนิดนึง ไอ้คำว่านิดนึงของผักสลัดเนี่ย มันจะไปต่อท้ายกับตอนที่เวลาผักอายุ สามสิบ กว่าวันเนี่ย ของคนอื่นโตของเราไม่โต ตรงนี้ก็ต่างกัน มันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ มันทำให้ อ่า ผักเนี่ยโตต่างกัน ของผมเนี่ยฝนตกตลอดนี่ น้ำเปล่าเลยครับตอนเนี้ยคือน้ำฝน อืม ถาดเปล่ายังมีน้ำฮะเนี่ย ฝนตก ตกบ่อยครับบ้านผมช่วงเนี้ย ตก ตกทุกวันนะครับ ผักเริ่มยืดแล้ว ผมห่วงแต่กรีนโอ๊กเนี่ยฮะจะยืดเร็ว อ่ะ ส่วนเพื่อนคนใดเจอฝนไม่เจอฝนยังไงลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ในช่วงเวลาตอนนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้หรือเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหา คอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปแนวไหนแบบไหนเกี่ยวกับผักสลัด ก็คอมเมนต์มาได้ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจัดให้ไม่ยากหรอกครับ ตอนนี้เคลียร์ด้านข้างออกแล้วครับ เพราะว่าผมปลูกเป็นแนวกันลมสำหรับกล้วยแล้วก็ไว้ปรับสภาพแวดล้อมในช่วงฤดูร้อนที่ร้อนกล้วยจะแผ่ความเย็นออกมาด้วย จากคูน้ำกล้วยแล้วก็คูน้ำแล้วก็เป็นมะพร้าวฝั่งนี้ หน้าร้อนจะมีผลมาก แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงก็ไม่ต้องไปกังวลมัน ก็ดูแค่ว่าช่วงนี้รากเหลืองในช่วงปลายฝนต้นหนาว อย่างแรกน้ำเป็นฝ้า อย่างที่สอง อ่ะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆไม่ต้องถามว่าเติมน้ำหรือเปล่า ฤดูนี้ไม่ต้องเติมหรอกครับ ถ้าไม่ใช้พลาสติกคลุมก็รอตักออกอย่างเดียว อย่างที่สองก็คือปริมาณปุ๋ยที่ต่างกันระหว่างต้นพันธุ์กับกล่องจริง พอเราไปลงปุ๊บ ปุ๋ยมันแรงกว่าเดิม รากก็เหลืองขาด เดี๋ยวแทงมาใหม่ แต่เสียเวลาหน่อย แค่นี้ครับ ไม่ยาก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คุยกันเรื่องผักสลัดรากเหลืองในช่วงนี้ที่เจอกันบ่อย ก็ดูและปรับใช้เอานะครับ ไม่ยากหรอก คือแนวทางของผมคือผมทำแบบไม่วัดค่าน้ำเนาะ ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยผมทำแบบนี้แค่นี้แหละ อย่างนี้แหละ ก็ไปลองปรับใช้ดู ไม่ยากในส่วนของการทำผักสลัด สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ